กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญ ชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
เอาเมื่อนี้เรามาอยู่กับขอคุยพ่อไก่เนาะครับ
ครับ
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาอีกแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ
มาพบพ่อพ่อพบกันอีกแล้วในวันที่ยี่สิบยี่สิบหกกรกฎาคม
ครับ
สองห้าหกแปด
ครับผม
อี พี ที่หกสิบสี่
อี พี ที่หกสิบสี่เนาะครับเนาะ
เอาก่อนเดินขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนเด้อ
ครับผม
เอาแม่สาวไปอีพ่อหมันเด้อทาอุเทน
ครับ ครับผม
จังหวัดนครพนม
ครับ
ไปฮอดจอดถึงแล้วเรียบร้อย เอาให้คำคำคุณคุณเอาเงินแสนเข้าบ้านเอาเงินล้านเข้าเงินเจ้าเด้ออีพ่อหมันเด้อ
ครับผมเอามือนี้เขาก็มากับท่ามกลางบรรยากาศสายฝนเด้อพี่น้องเด้อ
แมนสายฝนก่อนอื่นขอเป็น
อ่า ครับผม
กำลังแรงใจให้ทหารไทยทุกคนเด้อ
ครับผม
เอาไปรบไอ้เพิ่นไอ้ไปมีเรื่องมีเล่ากันครับประเทศเพื่อนบ้านเนาะ
ครับ
เอาให้ให้อยู่ดีมีแห้งให้ปลอดภัยสุผู้สุคน
ครับผม
เอาเป็นกำลังใจข้อคุ้ยพญายไก่ใบบุญชาแนล
ครับผมก็อีกหนึ่งกำลังใจเนาะครับเนาะอ่าอีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆน้อยๆ
แมน เออ
อ่าก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นำให้เป็นกำลังใจให้ทหารไทยเฮาเนาะ
แมน
อ่าที่สู้รบกันอยู่ชายแดนนะพี่น้องครับ
เอา
เอามื้อนี้เฮามีนำเสนอพี่น้องจักตัวพ่อ
สามรายการ
ครับผมมื้อนี้มีอยู่สามรายการนะพี่น้องเด้อ
สื่อหนึ่งได้สองเอาตัวแรกแค่บานก็ได้สามรายการเด้อพี่น้อง
อ่า ครับผมตัวที่หนึ่งนี่เป็นไงพ่อสถานะเพิ่นครับ
เอาแม่นี่เด้อความสูงเพิ่นร้อยสี่สิบสามบวกลบเด้อ
หนึ่งร้อยสี่สิบสามบวกลบเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นตั้งท้อง
ครับ
เพิ่นมีท้องกับเพชรสยามได้ใส่สีที่เข้าสี่เดือนแล้วล่ะ
อืมตอนนี้สถานะแม่เพิ่นนี่คือเพิ่นท้องเด้อพี่น้องเด้อ
ท้องท้องท้อง
อ่ากับพ่อเพชรสยามเนาะครับเนาะจะเข้าสี่เดือน
ซื้อ ซื้อซื้อเพิ่นซื้อแม่หมูตุ๋น
อืม ครับแม่หมูตุ๋นเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
อ่าเป็นลูกที่ใดพ่อ
นี่ละลูกสามในท้องนี่แหละ
โอ้เป็นลูกตัวที่สามอยู่ในท้องของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
อ่าพี่น้องครับเป็นสายทางไหนพ่อครับนี่
สายทั้งเพชรอุดรครับผม
เป็นสายเพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อ
เพชรอุดรล้านเปอร์เซ็นต์
อ่า ครับสายเพชรอุดรพี่น้องครับ
กล้วยสามตัวนี่สังเกตไทยเด้อ
อืม เนี่ยพี่น้องครับ
สังเกตไทยเด้อพี่น้องเด้อ
เบื้องท้ายหางพี่น้องครับเนี่ยคือสามตัวนี่ก็คือที่เด็ดคือคือหางเนาะพอเนาะ
อ่า หางงามสู้ตัวให้เบิ้งเบิดสู้ตัวเด้อพี่น้อง
อ่า ครับผม อืมครับผมเนี่ย
เอา
อุ้ยเป็นแม่พันธุ์ที่ให้ลูกเนาะพอเนาะอ่าสายเพชรอุดรนี่ขึ้นชื่อว่าให้ลูกเลี้ยงเนื้อหนังอยู่แล้วพี่น้องครับ
อันนี้อัน อันนี้คอยก็เห็นลูกเพิ่นคือกันนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งรถนี่
อืม ครับผม
เบิ่งเนี่ยพุ่น บูมามามาเบิ่งหน้าตา
ครับผมเอาเบิ่งกับหน้าตาเพื่อนเนาะครับเนาะ
ฝนตกลิ้นแสะแสะอีกแล้ว
เนี่ยพี่น้องครับ คุณนะ
เอาตาแต้ม
เนี่ยพี่น้องครับ
แก้มเจ้ากระตั้มเบิ่ง
ตาแต้มแก้มจ้ำเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเอาเอาเบิ่งเบิ่ง
เนี่ย
พุ่น
บูวงเขาพี่น้องครับเนี่ยวงเขาสวยมากพี่น้องครับ เนี่ยหัวหมอท่องพี่น้องครับ
พุ่นพุ่นกล้องคู่
เนี่ยกล้องคู่หนึ่งเนาะ
แล้วก็ควรทัดมาละสองดอกเด้อ
ครับมีขวัญทัดมาล่าน้ำสองขวัญอยู่อยู่คนเราฟังนะพอเนาะ
แม่น
เนี่ยเอาเบื้องช่วงอกในพ่อครับ
เอาเบิ่งพุ่น
พี่น้องครับ
เบิ่งห้างเพิงรถพี่น้อง
ว้าพี่น้องครับเบื้อง เนี่ยอ่องข้อขาวโอบกข้าวครับผม
เอาเปิดไปหาสิบเก้าคะแนน
เนี่ย แข้งขาจีบเล็บจีบเท้านี่เป็นธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ
แม่
อ่าเขาบริโตบริแตงเพิ่นครับผมเป็นเล็บธรรมชาติครับเนี่ย
แม่ เปิดห้าสิบเก้าคะแนน
อืมห้าหมื่นเก้าพันบาท
หาไม่รุ่นใจร้อน แมน
โอ้พ่อจุงยางเลยครับจุงยางวนเลยครับ
เฮ้ยผุนข้อตันเมื่อเกิดปานคุ้ยผู
ครับผมห้าหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อหนึ่งได้สอง
อ่าซื้อหนึ่งได้สองพี่น้องครับ เนี่ย
เอาเบิ้งท้าย้
โอ ยพี่น้องครับเบิ้งช่วงท้ายเพิ่นพี่น้องครับ
เบิ้งหางบัด
พี่พี่น้องครับท้ายหางพี่น้อง ที่สำคัญนะหางนะพ่อเนาะพูด
หางจนสิลากดินแล้วพี่น้องเอ้ยแม่หมูตุนข่อยนี่
อืมเนี่ย ครับความอ่างนี่ยกให้เพื่อนเลยพี่น้องครับเนี่ยเป็นเจ้าเนื้อเจ้าหนังมากพี่น้องครับ
พูด นี่นะ ค่อยดุกไง
ก็มาบวกกับพ่อเพชรสยามนะครับเนาะสายอุทัยเด้อพี่น้องเด้อ
แมน อื้อ
อ่า
อื้อโอ้ยถ้าขัดสามสี่เดือนหนึ่งนี่ซ้ำนี่
เนี่ยพี่น้องครับ พูดนะพี่น้องครับพูดนะ
ส่วนเจ็ดแปดเดือนเก้าเดือนสิบว่าคอกได้บ่ล่ะเหรอ
อืมนี่เอาพ่อยืนตั้งขางเพิ่นเบิ่งนะครับเพิ่น
สายอ่างนี่
พี่น้องครับเบิ่ง
บวด
อ๋อโถพี่น้องเอ้ย
หน้าปกเลย
น่ะควมอ่างควมใหญ่นี่ยกให้เพิ่นพี่น้องครับ
เปิดไว้ห้าสิบเก้าคะแนนซื้อหนึ่งได้สองรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์
อืม ครับผมเอาพ่อทวนอีกรอบนะครับเอา
เอาควายแม่นี่เด้อความสูงเพิ่นร้อยสี่สิบสามบวกลบเด้อเพิ่นเป็นสายทางเพชรอุดรเฮา
ครับผม ครับ
เดี๋ยวนี้เพิ่นท่อง <coughs> ท่องกับเพชรสยามได้สามเดือนกว่าสิเข้าซี่ละเนาะ
ครับผม
เอาเปิดคะแนนไว้ห้าสิบเก้าคะแนน
ครับผมห้าหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อ่าเป็นราคาต่อรองไหนเนาะพ่อเนาะ
ต่อรองได้ตามระยะทางได้พี่น้องเด้อ
ห้าหมื่นเก้าครับผม ครับผมนี่
เออกระดิ่ง มาเบิ่งมาเบิ่งไกลๆนี่
อืมนี่กระดิ่งเขาก็แถมแถมอยู่แล้วพี่น้องครับอ่าเป็นของแถมของเขาครับ
อีพอ อีพอทางไหนหมู่ว่านี่โทรมาพะยายไก่เจ้าขายบักกระดิ่งน้ำบ่ท่าน
<laughs>
โอ้ยพ่อข่อยบ่ได้ขายข่อยซื้อน้ำทางเน็ตทางหยังไปมันขายมัน
ครับ
ข่อยซื้อมาจังซี่ข่อยยังว่า
อืม
ข่อยไปไอ้อยู่ในเมียงมันคือบ่มีท่านคือของเจ้าว่าท่าน
<laughs>
เอามันก็บ่มีแล้วข่อยสั่งทางเน็ตที่พอ
อ่า ครับผม ถ้าอยากได้ก็คือต้องซื้อควายจากคอกพ่อไก่เนาะอ่าพี่น้องครับถ้าอยากได้นี่ต้องซื้อควายจากคอกพ่อไก่เด้อพี่น้องเด้อ
เท่านั้น เพิ่นว่าเพิ่นสิเก็บเงินอยู่ท่านเพิ่นอยากได้บักกระดิ่งระวางท่านอันเจ้าซื้อควายกับข่อยข่อยให้สองอันเลย
อ่า <laughs> โอ้ครับผม
สองกระดิ่งเลยอีพอสัตว์ดอก
อ่า นี่คือพิเศษเลยเนาะ
โอ้ยข่อยเก็บเงินก่อนเพิ่นวางสัตว์แม่ว่านเนี่ยโทรมา
อืม ครับผมเอาเบิ่งกับตัวต่อไปครับผม
ครับ
เอาครับผมมาพบกับตัวที่สองนะครับ
ครับ
ครับพ่อตัวที่สองนี่สถานะเพิ่นเป็นยังไงครับผม
เอาควายแม่นี่ได้ความสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบ
ครับผม
เพิ่นเป็นไอเพิ่นเป็นสาวเด้อ
เป็นแม่สาวเนาะพี่น้องเนาะ
อายุเพิ่นในยี่สิบห้าเดือนก็คือสองปีกับเดือนหนึ่งนี่แหละพี่น้อง
อืมสองปีกว่าพี่น้องครับ
เป็นลูกสาวเก้าเจริญ
อ่า เป็นลูกสาวของพ่อเก้าเจริญผู้พี่น้องครับสูงอ่าสูงยาวพี่น้องครับ
เงาเงา
อ่าลำตัวดีพี่ฟันแท้หนึ่งคู่เนาะครับเนาะ
หนึ่งคู่แต่แต่แต่ขึ้นยังไม่สุด
อ่า โอ้ <laughs> ฟันแท้คู่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าขึ้นได้เครื่องเครื่องแหละครับผม
ข้วยสุดนี่มีแต่หางามๆพี่น้อง
อ่า โอ้ยพี่น้องครับเป็นกล้วยที่ลำตัวยาวลำตัวดีพี่น้องครับ
เขาก็งามแล้วพี่น้องเอา
อืม
มาเบิ่งเบิ่งมาตาพูด
ครับผมเนี่ยพี่น้องครับ
โอ้ย แป๊บพูด
แม่เพื่อนนี่เป็นสายทางไหนพ่อ
สายเพชรอุดรเฮา
โอ้ยพ่อยืนตั้งคางเพื่อนนะครับเนี่ยพี่น้องครับนี่แม่เกิดจากแม่สายเพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเป็นลูกเก้าเจริญ
เขา เขาตกขั้นซ้อน
เนี่ยพี่น้องครับ
งามกระดานเขาใหญ่มาเบิ่งใกล้ๆมันตั้งแก็บใจเฮาตาแต้มแก้มเจ้ากระจำนั่นเห็นบ่
ครับผม เนี่ยพี่น้องครับตาแต้ม ตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้องครับอ่องข้อขาวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้บกข้าวใหญ่พี่น้องครับนี่กีบเรียบกีบเท่าดีเด้อพี่น้องเด้ออ่าเป็นธรรมชาติครับผม
เอาเบิ่งกระดานเขาเพิ่นโอ
เนี่ยพี่น้องครับที่สำคัญ
้ย พูด
หน้าตาเนาะพ่อเนาะหน้าตาวงเขาพี่น้องครับ
หน้าตาพ้นเขาไง แม้ฝนตกแล้ววันนี้พี่น้อง
เนี่ย พี่น้องครับเบิ้งเขาตกขั้นซ้อนปลายเขาแก้วเนาะครับเนาะ
โอ้งาม พ้นเขาไงอีหลีพี่น้องเป็นแต่เอาไป
อ่าเนี่ยพี่น้องครับเป็นกล้วยที่เขาใหญ่มาก
อีกจักหน่อยจังไปผสมเด้อพี่น้องเด้อ
อืมนี่ก็คือ
ให้เพิ่นได้สองปีครึ่งขึ้นไปแล้วก่อน
ครับก็คือฟันแท้เพิ่นขึ้นเต็มแล้วเนาะพ่อเนาะ
แมน
อ่าตอนนี้เพิ่นได้เครื่องนึงพี่น้องครับก็คือให้เพิ่นขึ้นเต็มเฮาจังผสมพี่น้อง
มันได้ครึ่งนึง เออเปิดไว้สี่สิบเก้าคะแนนโอ้โทษที่ไม่รุ่นใจร้อน
สี่หมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้ออ่าเป็นราคาเปิดเนาะครับ
งาน เอาไปท่อมเอา
อ่าสี่หมื่นเก้าพันบาทนะพ่อจุงย่างเมืองไทยนะครับ
มักมักตัวใดก็ใส่ตัวนั้นเลย
ครับผมพี่น้องตอนนี้ก็ฝนลิ้นเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยเบิ่งเนี่ยละหางไหม
ให้ท่ามกลางบรรยากาศฝนตกแน่พี่น้องครับ
ฝนตกฝนตก
อ่า
ควายควายสุดนี่หางมิตรตัวงาม
อืม
บาดนี่แม่นางน้อยตัวที่สามเนี่ยแห้งคัก
ครับผมเอาพ่อเบิ้งเบิ้งเบิ้งท้ายไหมนะครับ
เอาบ่ทันได้เจ็บใจตี
ครับผมเนี่ยพี่น้องครับเบิ้งช่วงท้ายพี่น้อง
อะเอาเบิ่งเจ็บเจ็บใจ
เป็นควายที่ล่ำตัวเง่าพี่น้องครับล่ำตัวดีพี่น้องครับนี่ที่สำคัญ ท้ายหางใหญ่เนาะพ่อเนาะหางหลายหางเลือกดีพี่น้องครับ
แม่น
เนี่ยคุณ เอาไปเลี้ยงล่ออายุจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออ่าผู้ใดที่กำลังมองหาแม่สาวนะครับเนาะ
รอก่อน ได้เง่าได้ข่าวขนาดเลยพี่น้องเปิดไว้สี่หมื่นกว่า
อืม คุณนะพี่น้องครับเป็นควายที่ล่ำตัวดีมาก
เอาไป เอาไปจักหน่อยกี่บ่จักกี่เดือนก็ได้สัตว์ได้ซึ่ง
ครับ อืม ครับผม
ได้ผสม
ครับเอาพ่อจับมาจัดทางงามหรือส่วนให้พี่น้องรอบเอ้ยพี่น้องเบิก
ครับ เอาควายแม่นี่นะความสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบนะเพิ่นเป็นสุกลูกสาวเก่าเจริญ
ครับผม ครับ
อืมฟันกำลังที่ขึ้นเต็มคู่แรกกันเปิดไว้สี่สิบเก้าคะแนน
ครับผม ครับสี่หมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้ออ่าเป็นราคาเปิดเนาะครับเนาะ
แมนแมนแมน สีดอกเหล้างามพี่น้อง
พี่น้องอยากให้พี่น้องมาเบิ่งตัวจริงครับผม
เอา
อ่าควายชุดนี้พี่น้องครับ
แหมฝนไล่ข่อยแล้วพี่น้อง
<laughs> เอามากับตัวต่อไปครับผมเอาครับผมมาพบกับตัวที่สามเนาะครับ
ไปดูข่อยแล้ว ครับ ครับ
ครับพ่อตัวที่สามนี่สถานะเพิ่นเป็นจังไงครับผม
เอาควายแม่นี่ได้ความสูงบนร้อยสามสิบสองบวกลบเด้อ
หนึ่งร้อยสามสิบสองบวกลบเด้อพี่น้อง
อายุเพิ่นเก้าเดือนลูกสาวเจ้าไม่มีใบมีหลอดย่างกู
ครับผมอายุเก้าเดือนเนี่ยพี่น้องครับ
เมือง เมืองไทย
ว้าวเถอะพี่น้องครับ
เมืองไทย
บ่อยน้อยเก้าเดือนเลยพี่น้องสูงไรมาได้แล้วพ่อ
เมืองไทย นะ
สูงไรมาได้แล้วครับ
สูงร้อยสามสิบสองบวกลบ
อืมสูงหนึ่งร้อยสามสิบสองบวกลบ้เด้อพี่น้อง
มาหลามา โอ ยสีดอกเหล้าพี่น้อง
เนี่ยว้าวเถอะพี่น้องเอ้ย
เอาผลไล่มุข่อยแล้วเอา
ครับเป็นลูกสาวของเจ้าไม้แม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดพ่อ
มาเบิ้ง สูงร้อยสี่สิบแปด
อืมเกิดจากแม่ร้อยสี่สิบแปดเด้อพี่น้องเด้อ
เก้าเดือนหนึ่งพี่น้องนี่มาเบิ้ง
ว้าวควายน้อยเก้าเดือนพี่น้องครับ เนี่ยหน้าตาพี่น้องครับ
เบิ้งเบิ้งกล้อง เบิ้งกล้องครู
อืมเนี่ย
เอาตาแต้มนั่นแก้มเจ้ากระจ้ำนั่น
ครับ เนี่ยตาแต้มแก้มจ้ำเด้อพี่น้องเด้ออัตลักษณ์อ่องข้อขาวเนาะครับเนาะ
เบิ้งเออ ถอยถอย ถอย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 
เนี่ย เบิ้งอกข้าวพี่น้องครับ
ข้าวยังยังย่อนเลย
เนี่ยอกข้าวย้อนๆจีบเรียบจีบเท่าพี่น้องครับนี่จีบเรียบจีบเท่าดีพี่น้องครับนี่กำไรเก่ามีหนาหลังนะครับเด้อ
อืม ดีมากกากเลย โอ้ยสีเนี่ยงามงามเอาเอาละคุณ
เนี่ยเบิ้งช่วงหนาพี่น้องครับ
โอ
เนี่ยพี่น้องครั้บ
ยคุณเห็นบ่
หัวหมอทองพี่น้องครับเบิ้งพี่น้อง
เปิดไว้สามสิบเก้าคะแนน
อืมสามหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเอาพ่อจุงย่างขึ้นไปพุ่นเลยครับ
แมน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  มาหลามา
เนี่ยพี่น้องครับเป็นควายน้อยที่ที่ล่ำตัวดีมากพี่น้องครับ เนี่ยท้ายหางไหมครับผม
ใต้หางดี
พี่น้องเอ้ย
อบ
เนี่ย
เป็นเสียกเป็นปอแล้ว
สามหมื่นเก้าพันบาทครับผม
เอาไปย่างจุงน้ำกันเด้อ
เนี่ย เก้าเดือนเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
เก้าเดือนเก้าเดือน
อ่า
สาวเจ้าไหม
ครับผมพูดนะ
อันน่ะเอากล้วยหน้าโคตรเลยล่ะกดตัวตัวนี้
เนี่ย เบิ่งเหลี่ยมโตเพิ่นพี่น้องครับพุ่น กำลังจับหัดทาเนาะพ่อเนาะเนี่ยเบิ่ง <laughs> พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ
โอเคไม่สอนเลยล่ะไป
ผู้ใดที่กำลังมองหาเด้อครับเด้อ
เนาะ เอา
อ่านี่แหละ เอาพ่อจับลงมาวนให้พี่น้องเบิ่งจักรอบครับผม
เอาเอาเอา ฝนไล่แล้วฝนไล่แล้ว
อ่าฝนตกเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็ไทยฝนลิ่นๆครับผมเนี่ย
ครับเอาไม่อีก
อุ้ยพี่น้องเอ้ย
งามงามพี่น้องกล้วยหน่อยแม่นี่
นำเสนอเลยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่กำลังมองหาเนาะแม่สาวหน่อย
เอา เอากล้วยแม่นี่เด้อความสูงเป็นร้อยสามสิบสองบวกลบเพิ่นเป็นลูกสาวเจ้าไม่
พูดนะ ครับ ครับผม
อายุเพิ่นได้เก้าเดือนเด้อ
ครับ
เปิดไปสามสิบเก้าคะแนน
ครับผมสามหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดของเพิ่นเนาะครับ
สีเหลืองหุย
เนี่ย
งามงามพี่น้องกล้วยแม่นี่เป็นตาหักพอเตาะอยู่
เนี่ย
เออ
อืม
เอาไปใส่กันเอาไปใส่กันพาดสามเลยก็ได้
อืมครับผม
อืมเอาเอาสละพี่น้องเดี๋ยวปิดคลิป
เนี่ย เอาจัดทางงามๆให้พี่น้องอีกจักรอบครับผมมาเนี่ยเอา อ่าฝนกระตกไล่แล้วล่ะพี่น้องครับ
เอาเอามา เอ๊บเอ๊บ
เนี่ย
เอ๊บโอ้กำลังเปลี่ยนเสียกเป็นปอ
<laughs> กำลังหัดฝึกพี่น้องครับกำลังฝึกยืน
เอา เอาค่อยไม่อันนั้นเด้อ
เนี่ยขาหลังจักหน่อยพ่อ อืม
เอาขอบคุณหลายๆทุกการติดตามเด้อ
ครับ
อ่าก็เป็นข้อกล้วยพญายไก่เป็นกำลังแรงใจให้ทหารไทยทุกคน
ครับผม
ให้มีขวัญกำลังใจดี
ครับ
แล้วกาพูนพี่น้องป้องไปเศร้าอัน อยู่ชายแดนก็ให้อันนั้นเด้อให้อยู่ดีมีแห้งคือกันปลอดภัยจากกัน
ครับผม
อันนั้นภัยอันตรายทั้งทั้งหลายเด้อให้คุณพระคุ้มครองหมู่เจ้า
ครับผม ครับ
จักหน่อยก็สิไป ในแง่ดีแล้วละในสงบแล้วละเด้อ
ครับผม ครับ
เอาเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อครับคนไทยเฮา
ครับผม
คนไทยทุกคนบ่ถิ่มกันครับ
ครับ
เอาเอาสละ
ครับผมเอาแต่สำหรับคลิปนี้เขาก็บ่มีอย่างหลายเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
อ่าฝนตกไล่แล้วพี่น้องครับ <laughs> อ่า
ให้หมุข่อยเอา
เอาก็ขอกล่าวคำว่า
ขอเก้าคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ